ทำการดึงครับ สามหกติดลม เอา เอ็ม ยู ห้าห้า มาดึงครับ เอาดึงครับ เอาดึงครับ ไม่ขึ้นครับ ค่อยกระชากครับ ไม่ขึ้นครับ กระชากก็ไม่ขึ้นครับ เพราะว่า เอ็ม ยู ห้าห้า นี่ตัวเบาครับไม่ได้ใส่พานหลังมา มาดึงสามหกครับ ค่อยๆกระชากค่อยๆกระชากครับ อึดอึดอึด ไม่ขึ้นครับ เอ็ม ยู ห้าห้า นี่ไม่ติดพานหลังมาครับ ส่วนสามหกนี่ ถอดโรตารี่แล้วครับแต่ติดลึก ดึงแบบค่อยๆครับกระชากกระชากเรื่อยๆครับ แต่ไม่ขยับครับ จะขึ้นไหมเนาะนี่เนาะ เออจะติดแล้ว เอา เอาหน้าดึงครับทีนี้จะเอาท้ายดึงครับ รอลุ้นกันว่าจะขึ้นไหม นี่ก็จะมืดแล้ว เอาท้ายดึงมั่ง น่าจะวินครับ เพราะว่าดึงไม่ขึ้น นี่ครับน่าจะวินเอา ขึ้นไปเนาะ ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับ วินครับทำการวินครับขึ้นเฉยครับ ขึ้นเรียบร้อยครับ สบายสบายครับวินเอาครับ ขึ้นแล้วครับ เจอกันคลิป